สวัสดีครับพบกับนัทนะครับวันนี้นัทก็จะมีเรื่องมาแนะนำให้กับทุกคนนะครับในการ how to เลือกรองพื้นให้เหมาะกับสภาพผิวของเราเองนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับประเภทของรองพื้นเนี่ยครับเรามารู้จักกับจุดกำเนิดของรองพื้นกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวนัทจะอธิบายให้ทุกคนฟังในช่วงต่อไปเลยนะครับ
แต่เดิมนั้นผู้หญิงชาวกรีกโรมันนิยมนำครีมซึ่งทำมาจากไขมันสัตว์ แป้งและดีบุกออกไซด์มาผสมกับผงชอล์กเพื่อลดระดับสีผิว โดยผู้หญิงกรีกเชื่อกันว่าการมีสีผิวที่ขาวซีดเป็นเครื่องมือบ่งบอกถึงฐานะอันดีงามทางสังคม ความเชื่อนี้ส่งผลมาถึงยุคกลางของยุโรปทำให้เกิดวิธีการต่างๆ เช่นการเอาเลือดออกจากร่างกายเพื่อให้ผิวซีด การนำสีน้ำมาระบายเข้ากับใบหน้า หรือแม้กระทั่งการใช้สารตะกั่ว จนกระทั่งศตวรรษที่ สิบแปด พระเจ้าหลุยส์ที่ สิบห้า ทรงริเริ่มแฟชั่นสำหรับผู้ชายให้มีการแต่งหน้า ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียไม่ชื่นชอบการแต่งหน้า จึงทำให้ความนิยมในการแต่งหน้าลดลงไป จะใช้กับเฉพาะนักแสดงเท่านั้น จนกระทั่งคาร์ล บอดิน จากโรงละครลานชิเดสตาดในประเทศเยอรมนี ต้องการที่จะปกปิดรอยต่อระหว่างวิกผมและหน้าผาก จึงได้ประดิษฐ์ grease paint หรือสีสำหรับทาหน้าสีเนื้อขึ้นมา นับว่าเป็นจุดกำเนิดเครื่องสำอางที่ใช้สำหรับการผลิตภาพยนตร์เป็นครั้งแรก จนกระทั่งปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ช่างแต่งหน้าชื่อ แม็กแฟกเตอร์ ได้พัฒนาให้มีความยืดหยุ่นและสะท้อนแสงได้ จนได้รับความนิยมในวงการนักแสดง เขาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ขยายวงกว้างจนมาถึงใช้เป็นของส่วนตัว และได้แพร่หลายในปัจจุบันมากยิ่งขึ้น
หลังจากที่เราได้ไปรู้ประวัติคร่าวๆของรองพื้นกันแล้วนะครับ เดี๋ยวนั้นก็จะมาอธิบายกันว่ารองพื้นเนี่ยหลักๆ เราจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภท คือแบบน้ำแบบครีม แล้วก็แบบแป้งนะครับสำหรับแบบน้ำเนี่ยหรือภาษาอังกฤษที่เราเรียกกันว่า liquid foundation นะครับค่อนข้างจะมีรูปแบบที่หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็น oil free moisturizing หรือจะเป็น long last mattifying เป็นต้นนะครับ หากคุณเป็นคนที่มีสภาพผิวมันนะครับนั้นแนะนำว่าคุณควรใช้แบบ oil free หรือว่า mattifying นะครับ เพราะสูตรนี้จะเป็นการควบคุมความมันบนใบหน้าของคุณได้นะครับ เมื่อคุณแต่งหน้าแล้วเนี่ยหน้าคุณก็จะไม่เยิ้มหรือว่ามีความเปียกในระหว่างวันนะครับ แต่การเลือกรองพื้นในชนิดนี้เนี่ยก็จะไม่เหมาะกับคนที่มีสภาพผิวที่แห้งจนเกินไปนะครับแต่ถ้าหากคุณมีสภาพผิวที่ค่อนข้างจะแห้งนะครับนั้นแนะนำเป็นว่าเราควรเลือกใช้รองพื้นที่เป็นสูตร moisturizing นะครับ เพราะสูตรนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่สภาพหน้าของเราเองนะครับ รวมถึงเวลาการแต่งหน้าเนี่ยจะได้ติดทนนานมากยิ่งขึ้นด้วยครับ แต่ก็ใช่ว่านะครับว่าการที่เลือกรองพื้นให้เหมาะกับสภาพผิวเราแล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ถูกนะครับ เราควรจะรู้ได้ว่าการปกปิดที่เราต้องการเนี่ยปกปิดในระดับไหน แล้วก็เหมาะกับคุณยังไงนะครับ รูปแบบที่หนึ่งนะครับของการเลือกรองพื้นให้ปกปิดเนี่ยเขาเรียกว่า sheer coverage นะครับหรือการปกปิดแบบบางเบา มันจะไม่เน้นการปกปิดผิว ที่ดีสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันเหมาะกับคนที่มีสภาพผิวหน้าค่อนข้างจะดีอยู่แล้ว ไม่ต้องการปกปิดให้มาก เพราะฉะนั้นแล้วลุคการแต่งหน้าในการปกปิดแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นในลุควันธรรมดาทั่วๆไปหรือที่เราเรียกกันว่า everyday look ส่วนในรูปแบบที่สองนะครับ เราเรียกกันว่า sheer to medium coverage นะครับ ก็ตามตัวเลยครับ ก็คือเป็นการปกปิดแบบบางเบาถึงระดับปานกลางนะครับ การปกปิดแบบนี้เนี่ยเหมาะสำหรับสภาพผิวหน้าที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีปัญหาเหมือนกับสภาพแบบที่หนึ่งนะครับ แต่เราอาจจะเน้นการปกปิดแบบรอยดำหรือรอยแดงต่างๆ บนใบหน้าได้นะครับ การแต่งหน้าในลุคแบบนี้เนี่ยก็ใช้ใน everyday look ได้ แต่แค่ต้องการแค่ปกปิดในจุดบางส่วนเท่านั้นเองที่เราไม่ต้องการนะครับสำหรับรูปแบบที่สามนะครับ เราเรียกกันว่า medium coverage นะครับ medium ก็แปลว่าปานกลางใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วสูตรนี้ก็จะเหมาะกับสภาพผิวที่มีปัญหาปานกลาง ไม่ถึงกับว่าหนักมากนะครับ การเลือกการปกปิดแบบนี้เนี่ยเราก็จะเน้นไปที่เรื่องของสิวหรือว่ารอยสิวต่างๆ จุดด่างดำบนใบหน้านะครับ การเลือกรองพื้นสูตรนี้เนี่ยก็เป็นการปกปิดในส่วนต่างๆ ของบนใบหน้าเราได้นะครับ ส่วนในการปกปิดระดับสุดท้ายก็คือระดับที่สี่นะครับ คือเป็นแบบ full coverage ครับ full coverage ก็จะเป็นการปกปิดระดับสูงสุดเลย คือการปกปิดทุกรูขุมขนบนใบหน้าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยสิว หลุมสิว รอยดำ รอยแดง หรือแม้กระทั่งกระหรือฝ้านะครับ ที่เราไม่อยากให้คนอื่นเห็นเนี่ย สูตรนี้ก็จะช่วยปกปิดเราได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ ส่วนลุคในการแต่งหน้าของลุคนี้เนี่ยนั้นแนะนำว่าเป็นการแต่งหน้าแบบค่อนข้างจะออกงานไปนิดนึงนะครับ แบบงานกลางคืนหรืองานกลางวันที่เราต้องใช้หน้าในระยะเวลาที่ยาวนานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานหรือว่างานรับปริญญาเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสูตรนี้เนี่ยจะเป็นสูตรที่คนมักจะไม่ค่อยนิยมแต่งใน everyday look กันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการให้ปกปิดระดับนี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกรองพื้นในสูตรนี้ได้ครับ มาต่อกันที่ประเภทที่สองของรองพื้นนะครับ ก็คือแบบสูตรครีมนั่นเอง หรือที่เราเรียกกันว่าครีม foundation นะครับ รองพื้นสูตรนี้จะเน้นการปกปิดในระดับ full coverage หรือการปกปิดในระดับสูงสุดเลยนะครับ เพราะสูตรนี้เนี่ยก็จะมีส่วนผสมของมูสด้วย เพราะทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามูสเนี่ยค่อนข้างจะเหนียว แล้วก็ค่อนข้างจะหนานิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ใช้สูตรนี้เนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องการเกิดสิวอย่างง่ายนะครับ เพราะว่าในการปกปิดระดับหนาเนี่ยมันจะซึมซับเข้าไปในใต้ผิวหนังของเราใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วการทำความสะอาดใบหน้าก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก เราอาจจะเกิดรอยแดงหรือว่าสิวขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่าสูตรนี้เนี่ยเน้นการปกปิดในระดับสูงสุด ส่วนในรูปแบบสุดท้ายนะครับก็คือในรูปแบบที่สามที่นัทจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับก็คือเป็นประเภทแบบสูตรแป้งนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า powder foundation นะครับ powder foundation ก็คือเป็นแป้งนะครับคือสูตรนี้เนี่ยจะถูกอัดแข็งเป็นตัวแป้งเลยนะครับหรือว่าเป็นแป้งตลับที่เราเห็นกันในตามท้องตลาดนั่นแหละครับก็คือว่าสูตรนี้เนี่ยเราจะเน้นการปกปิดแบบระดับ sheer coverage ในส่วนตัวของนัทที่ว่าเป็น sheer coverage นะครับเพราะว่าปกปิดแบบระดับที่ไม่ได้ค่อนข้างจะแบบหนาจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้เบาจนเกินไป เหมาะสำหรับ everyday look กับทุกคนนะครับ เป็นการลดเวลาในการแต่งหน้า เพราะว่าสูตรนี้เนี่ยเมื่อเราถูกอัดด้วยแป้งแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะพกพาสะดวก ไม่ว่าจะไปในสถานที่ต่างๆ เราก็แบบว่าสามารถหยิบออกมาแต่งหน้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเลือกรองพื้นที่ดีเนี่ยก็ต้องเลือกให้เหมาะ แล้วก็เลือกให้ควรกับสภาพผิวหน้าของตัวเอง รวมถึงเรื่องในระดับการปกปิดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ได้เรียนรู้เรื่องประเภทของรองพื้นไปแล้วนะครับ ที่นัทได้เล่าไปพอสมควรแล้วนะครับ ในเมื่อสักครู่นี้ก็ลองเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันว่าเราเหมาะกับลุคแบบไหน เหมาะกับสภาพผิวแบบไหน แล้วก็เหมาะกับระดับการปกปิดแบบไหนนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือในช่วงวิกฤตการณ์แบบนี้นะครับโควิด สิบเก้า นั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยป้องกันตัวเองโดยการใส่แมสทุกครั้งเวลาออกไปนอกสถานที่ หรือแม้กระทั่งพกเจลล้างมือ ไปยังทุกที่ที่เราจะหยิบจับของต่างๆนะครับ และอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ